หลังจากที่เราได้เจอเมื่อครั้งที่แล้ว เราติดคุก <laughs> เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเลย อะไรก็ไม่รู้ ตั้งแต่เปลี่ยนชุดชีวิตก็เปลี่ยน โทโทโท ไม่น่าเลย โชคดีนะที่เขายังไม่ได้ลงประวัติเราอะถ้าเราลงประวัติเราเมื่อไหร่แล้วก็ทำธุรกิจธุรกรรมมาทำไม่ได้เลยจริงๆอุ้ย เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเอาหวยไปดูด้วยสวัสดีฮะ รอก่อนนะ เลิกงาน <laughs> อุ้ยแม่อยากได้เหลือเกิน เป็นหมาเนี่ยมันชีวิตดีดีวันๆไม่ทำอะไรกินขี้แล้วก็นอน <laughs> สวัสดีครับเจ๊โอ้ยคุณทำอะไรมาคะเนี่ยเรื่องผมดูสิ ชุด VIP มีอะไรบ้างเฮ้ยเชื่อไหมถ้าเกิดผมใส่ชุดเหล่านี้ผมจะได้เงินหรือเปล่าผมไม่รู้เลย เราต้องทำให้พ่อภูมิใจกรรมพันธุ์พ่อเด่นเอาเฮ้ยทิ้งเลยอุ้ยใส่คอเต่าเอ้ทำไมเราจะไปทิ้งดิ <laughs> เราเอาไปขายให้กับโรงพยาบาลโรงพยาบาลเขากำลังรับซื้ออยู่รับก่อนเรียบร้อยเรากำลังอันไหนมันสูตรที่เราซื้ออ้าวคนอะไรซื้อรองเท้าซ้ำด้วยปัชชะ ขายต่อ อู้ใช่เนี่ย47เลย <laughs> แค่นี้พอไปขายต่อโอเค เรียบร้อยฮะ now we're talking businessman here หมาเยอะเหลือเกินดูเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วดูผมแต่งตัวพี่ ไปโรงพยาบาล ไปขายเสื้อผ้ามาตอนแรกเรามีตังค์อยู่ 9,000 ใช่ไหม กำไรหน่อๆตอนนี้ผมอยากได้ 15,000 ก่อนเอาไปขายนี่ต้องเอาเงินมาตบหน้าตบเบาะตบเสื้อรวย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 เฮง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 ถ้าเกิดซื้อหวยก็รวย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  <laughs> ไปสัมผัสได้เว้ยความรวยกำลังมาหาแล้ว กลิ่นความรวยที่กำลังจะมันเกิดขึ้นมันอยู่ใกล้ๆนี่เองวู้ let's go let's go เฮ้ยเฮ้ย ไกลแล้วไกลแล้ว มีไหมเนี่ยมีเหยื่อไหม สักคนหนึ่งคนแหม ถ้ามีกระเป๋า briefcase ผมว่าใช่เลยเซลแมน ต้องไปดูมีกระเป๋า briefcase ขายไหม ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับมีคนอยู่ไหมครับมีหมอบอหมอไม่มี <laughs> โอ้เป้าหมายมาแล้วคนครับ สวัสดีครับ <laughs> ความแตกต่างสวัสดีครับผู้หญิงครับฮัลโหล give us a sign มันน่าจะมีมั้งกับกระเป๋ามันน่าจะมีไอ้กระเป๋าอะเมื่อซีซั่นที่แล้วมันมีอยู่อะไอ้กระเป๋าที่ถือแล้วมันที่มันแบกของใส่ของได้อะมียังมีขายอยู่ไหมมันผมว่ามีผมมีถ้าเกิดว่าคนเขาไม่เข้าไปอ่านหนังสือกันอย่างนี้อะแล้วเขาไม่มีกับข้าวกับปลาอะไรอย่างเงี้ยเราไอ้อุ๋มอะไรเนี่ยมึงขี่สกายหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยขับยังไงเลยเฮ้ยบ้าเปล่าเกือบไปต่างโลกแล้วไหมล่ะเมื่อกี้ต่อ ถ้าเกิดว่าเราซื้ออาหารยุทโธปกรณ์ไปถึงอาหารต่างๆน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปขายต่ออะไรอย่างเงี้ยกำไรเนาะเอาละขึ้นรถลอตเตอรี่ก่อนซื้อน้ำ ไปขายตุนโอเคอาหารไปตุนจิปาถะเอา ซื้อลอตเตอรี่อีก พาราเซตามอลมีอุปกรณ์อะไร crystal ball อุปกรณ์ลึกลับที่มีพลังอย่างบางอย่างซ่อนเร้น 2,500 อันนี้คืออะไรลูกบอลแม่หมอดูดวงเหรอ แล้วนี่ airsoft แล้วเนี่ยกล่องสุ่มปืน airsoft จะอะไรกันนะอ้าวเฮ้ยเล่น airsoft ยิงในชีวิตจริงไม่ได้ยิงใน airsoft เนี่ยไปอะไรไม่รู้ <laughs> ปืน airsoft ปืนแล้วต้องไปซื้อกระสุนด้วยเนี่ยพระเจ้าช่วย ช่างมันแล้วเขาไปเล่น airsoft ที่ไหนวะเดี๋ยว ไปก่อนทำมาค้าขายก่อน ทำมาหากินก่อน เชื่อร้อยทั้งร้อยนะ คนนี้โอ้โห เห็นเหยื่อแล้ว <laughs> รถสวยๆหรูๆอย่างเงี้ยใช่แน่นอนเอาละ <laughs> ได้กลิ่นคนรวยเว้ยอยู่แถวนี้เดี๋ยวต้องซ้อมก่อนเราต้องไหว้สวยๆงานกระเช้าต้องเข้าไหนวะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปขายของซื้อหนังสืออ่านสักแป๊บหนึ่งเพิ่มสติปัญญาก่อนฉันจะเล่น Facebook อย่างไร เพิ่มความสามารถในตัวคุณล่ะเอาละ <laughs> เอา <laughs> เฮ้ยเอาปิดคาดเหยื่อไม่มีอยู่ในรถปะวะอ่านหนังสือในรถเหรอแต่งตัวงี้เหมือนเจ้าหน้าที่ FIB เนี่ยไม่มีใครเลยวะ <laughs> เฮ้ยผมมาเร็วเกินไปเหรอมันก็ไม่เร็วนะเมื่อวานผมมากี่โมงเมื่อวานเฮ้ยเช้าเกินไปยังไม่ตื่นอ้าวกลับมาอีกรอบรถจอดแล้วเฮ้ยเป้าหมาย 12 นาฬิกาผู้หญิงคนนั้น ใช่เลยเฮ้ยจะแฮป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 นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ คุณกำลังประสบปัญหาในเรื่องขาดแคลนเสื้อผ้าหรือเปล่าครับคุณผู้หญิง
โอ้ ก็มีบ้างนะคะ
เอาโอเคแล้วครับนี่แหละครับผมนี่ไม่ใช่ทีวีเล็กคือผมมีเสื้อผ้า 3-4 ตัวครับที่เหมาะกับคุณผู้หญิงแน่นอนตอนนี้เป็นล็อตสต็อกเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆ Limited Edition ผมขายคุณผู้หญิงตอนนี้เวลานี้4 ตัว 4,000
หน้าตาเป็นยังไงคะเนี่ย
หน้าตาเป็นยังไงหน้าตาผมหรือหน้าตาเสื้อ
เสื้อค่ะ
ถ้าหน้าตาเสื้อ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนี่ดูนะแป๊บนึง เป็นไงฮะนี่แค่ยังไม่ได้ใส่นะครับยังไม่ได้ใส่ห่อหมกเป็นแบบนี้เลยเป็นกล่อง
มันของผู้ชายใช่ไหมคะ
เฮ้ยคุณอาจจะมีแฟนหรือว่ามีเพื่อนหรือว่ามีพี่มีน้องที่รู้จักผมคิดว่าเสื้อตัวนี้เหมาะสำหรับเขาจะตัดเป็นทำอะไรก็ได้คุณไม่เคยได้ยินเหรอเล่นเสื้อให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเสื้อเชื่อผม
เล่นเสื้อเหรอคะน่า
ครับผม <laughs> คุณคิดว่ายังไงตอนนี้เลย4 ตัว 4,000
4,000เลยเหรอคะเนี่ย
เอางี้ตอนนี้ผมมี2 ตัวผมลดละ 2,000 ตัวละ1,000ขาดตัวเลยนะตัวละ1,000ผมมี2 ตัวเสื้อคอเต่าด้วย
คอเต่าเหรอคะเนี่ย
ครับผม
แต่คุณลองใส่ได้ไหมคะ
เอาได้ครับแม่คุณนี่ดูเลยดูเลยผมใส่ดู
ฉันหันหลังให้ก่อนนะคะ
นี่ครับนี่ครับนี่เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
โอ้โห
เสื้อนี้ใส่โดยสต็อปจี๊ปนะครับตอนที่เขาขึ้นเวที ขายเขาเรียกว่าไอฟรุต
อ๋อ
ครับผมคุณคิดว่ายังไงผมไม่อยากใส่มากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปื้อนคุณภาพมันกำลังดีเยี่ยมตอนนี้คือมันอยู่ในเกรด limited ถ้าเกิดใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะอยู่แถวโบเบะ
แล้วมีตัวอื่นไหมคะ
ตัวอื่นแล้วครับตอนนี้มีอยู่2ตัวฮะก็คือมีตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสูตรนะครับนี่ฮะมันจะเปิดเซ็กซี่แบบนี้หน่อยแต่ว่าคุณไม่เป็นไรอย่าไปสังเกตมันนะฮะผมเป็นภูมิแพ้
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่ผมเชื่อสวยนะครับให้พี่ป้าน้าอาหรือว่าใครๆก็ได้ที่นั่นที่เป็นผู้ชายใส่แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากใส่เดี๋ยวผมไปซื้อใหม่ให้แต่ตอนนี้ของหมดแล้วนะครับ
อ๋อ
ผมเลยแนะนำให้รู้จักนะผมชื่อรอย
สวัสดีค่ะคุณลอย
ครับผมมีความใฝ่ฝันว่าผมอยากเป็นนักธุรกิจที่รวยที่สุดแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
โอ้แต่ฉันว่าคุณแต่งตัวดูรวยมากนะคะ
ครับผม อ๋อไปยืมเขามา <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเอาหรือเปล่า2ตัว 2,000
โอ้ยเดี๋ยวฉันขอดูเพิ่มได้ไหมคะเผื่อฉันจะอยากได้ทุกตัวนะคะ
อยากได้ทุกตัวก็ตอนนี้มีอยู่2ตัวฮะถ้าถอดเสื้อตัวผมแล้วก็เป็น3ตัวเลยคุณจะเอาเสื้อตัวที่ผมใส่ด้วยไหมฮะ
เออ มันเหม็นไหมคะมันเหม็น
ผมเพิ่งอาบน้ำมามันไม่เหม็นหรอกแต่ผมว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่อยากเอาเปรียบผู้บริโภคเอาจริงๆเลยตอนนี้ผมขายให้คุณเลย2ตัว 2,000 นะครับตอนนี้เลยจากปกติราคาเนี่ยเป็นหมื่นเพราะว่ามันต้องผ่านกรมแบบสรรพากรมันเยอะนะตม.มันกว่าจะเข้ามาลำบาก
อืมแล้วแต่มีคุณบอกมีสี่ตัวนะคะฉันอยากดูอีกตัวด้วยนะคะ
มันขายไปแล้วฮะมันขายไปแล้ว
นี่คุณหลอกฉันเหรอคะเนี่ย
ผมยังไม่ได้พูดคำว่าลงหลอกคุณเลยฮะคือตอนแรกมี4ตัวแต่ก่อนหน้านี้คือระหว่างทางผมก็ไปเอาไปขายลูกค้าคนอื่นนะฮะผมเล่ร่อนถ้าตลาด
อืม
JJ Green Night Market มาเนี่ยผมไปตั้งบูธขายแล้วแต่ตอนนี้ผมต้องมาแบบว่าตั้งร้านแบบนี้นะครับหาลูกค้าแบบนี้
อืม
นะฮะจำผมไว้ Roy Eli ไม่เคยโกหก
อืมงั้นเดี๋ยวฉันขอเบอร์ติดต่อคุณได้ไหมคะ
<laughs> เบอร์อะไรล่ะฮะนี่ขอเบอร์ผมเลยนะฮะ
อ่ะอ่ะค่ะ
ได้ผมลืมถามคุณเลยคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อฉันโซอี้นะคะ
โซอี้
อ่ะค่ะใช่
เอาไหมสรุปว่าคุณเอาเบอร์ผมหรือคุณเอาเสื้อด้วยไหม
อืมฉันว่าเดี๋ยวฉันมีคนรู้จักนะคะเป็นผู้ชายอะไม่แน่ใจว่าเขาจะอยากได้หรือเปล่านะคะ
เอางี้คุณซื้อให้เขาเลยดีกว่าถือว่าเป็นของขวัญผมลดราคา limited edition เลยผมลดเลยเนี่ยผมลดแล้วเนี่ยนี่ผมขาดทุนแล้วนะให้เหลือ 1,500เลยอะ
อืม ฉันไม่ค่อยมีตังค์นะสิคะเนี่ยลดได้อีกไหมคะ
คุณมีเท่าไหร่ตอนนี้คุณมีเท่าไหร่
โอ้ในตัวฉันตอนนี้มีแค่200 ดอล
เอามา100 เดียว <laughs> 100 เดียวก็ได้ครับร้อยเอา
อ๋อ อ๋อดีค่ะเดี๋ยวงั้นเอาของมาก่อนก็ได้นะคะ
ไม่ได้ฮะมันต้องยื่นหมูยื่นแมวคุณไม่ต้องห่วงผมไม่เคยโกหกผมรู้จักนายตำรวจเยอะแยะผมบอกเลยผมตุกติก
อืม
คุณแจ้งได้เลยนะครับ
โอ้เหมือนมีรถตำรวจผ่านมาด้วยค่ะเมื่อกี้แวบ
ตำรวจก็ลูกค้าผมเมื่อวานผมเพิ่งขายเสื้อไปกับเขา
ๆอืม
เอาจริงๆถามตำรวจไม่มีใครตำรวจก็ไม่มีใครรู้ไม่รู้จัก Roy Eli นะ
อ๋อได้ค่ะงั้นเอามาตัวหนึ่งค่ะ
เอาตัวหนึ่งนะครับ1,000ตัวหนึ่ง1,000ฮะ
อ่ะไหนคุณบอกร้อยหนึ่งนี่คุณบอก100
อ๋อ 100ครับ100ก็ได้ 100
อ่าค่ะ100
ขาดทุนเลย นี่ครับใจฮะเอาเสื้อไปเลยเนี่ย
อ่านี่ค่ะฉันแถมให้นะคะ
โอ้ยใจดีเหลือเกินฮะถ้าแถมมันผมแถมให้แล้วกันฮะแถมหมวก ซื้อเสื้อแถมหมวกฮะ
คุณนี่เป็นคนดีมากเลยนะคะเนี่ยเสื้อผ้านี่คุณนะคะเนี่ยแบบเหมือนเคยเห็นนะคะ
ครับผม อ๋อมันหาไม่ได้ไงฮะ
อ๋อ
ถูกป่ะ
อืม
โอเคครับผมยินดีที่ได้ร่วมธุรกิจกับคุณนะครับคุณโซอี้
ดีค่ะดีดีมาก โอ้ได้ค่ะคุณลอย
ครับ ครับเดี๋ยวผมไปขายของต่อแล้วครับผมครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
<laughs> โอ้สุดยอดมากเลยครับสุดยอดเลยผมคิดว่านักแบบว่า
อืม
นางแบบมาเดินแบบแถวแถวปารีส
โอ้โหโอ้โหแน่นอนนะคะอืมฉันสวยนะคะดูหน้าฉันนะคะสวยไหมคะ
ครับผมถ้างั้นผมไม่รบกวนคุณแล้วครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีของแบรนด์เนมอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาขายคุณนะครับคุณโซอี้
โอ้ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
นะครับ <laughs> <coughs> ไม่รู้วะกูขาดทุนเลยเนี่ย ตอนแรก <laughs> เฮ้ยวันนี้ต้องเอากำไรกลับคืนมาให้ได้ พระเจ้าช่วย วนที่สอนออีกรอบหนึ่ง ขายหมวก หมวกอะไรหมวก ก็วันนี้เดี๋ยวขายหมวกด้วยเนี่ย ขายหมวกด้วยประเด็นคือลากตัวเองเนี่ยเดี๋ยวขายหมดตรงนี้ขายหมดเลยขายหมดเลยเนี่ยอันนี้ขายหมดเลย ขายหมวกสงครามโลก <laughs> ไอ้หมวกเนี่ยนะตีต่างว่าเป็นหมวกที่ผ่านมาจากสงครามโลกปี1945ได้ เดี๋ยวคิดเรื่องก่อนเป็นตุ่มเป็นตายแล้วคราวนี้เดี๋ยวหาเหยื่อก่อน หน่อวันนี้ผมอยากได้สักประมาณ 2-3 หมื่นเข้าตัวอ่ะมาเลยมา จอดรออย่างนี้วู้ฮู้สตาร์ทรถซะด้วยโอ้โหเหยื่ออร่อยเลย หยุดครับนี่เจ้าที่ตำรวจรถจะอ๋อสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
คุณจอห์นสันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ผมเอง <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยคุณตำรวจจอห์นช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ ปกติดีครับผม
โอ้ยช่วงนี้แบบมีเสื้อผ้าใส่ไหม
มีอยู่ครับผม
โอเคมีเสื้อผ้าใส่ไม่เป็นไรตอนนี้ผมรู้สึกว่าคุณตำรวจเนี่ยต้องการอันนี้แน่ๆเลยมันเป็นเขาเรียกว่าของล้ำค่า limited edition อันนี้เห็นไหมฮะ German helmet อันนี้เนี่ยเป็นหมวกของเขาเรียกว่ายุคสงครามโลกฮะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเดี๋ยวผมหาว่าผมโกหกนี่เห็นไหมฮะหมวกเนี่ยมัน limited edition หาซื้อที่ไหนไม่ได้ผมขายให้ตำรวจคนนี้เลยตอนนี้เลยนะครับ 5,000
โอ้
จากราคาเดิมเนี่ยมัน 15,000 คุณตำรวจฟังผมก่อนมันเป็นราคาเนี่ยตำรวจเนี่ยคุณตำรวจซื้อไปเสร็จปุ๊บคุณตำรวจไปจัดนิทรรศการโชว์หมวกเนี่ยล่ำซ้ำเนี่ยตกแล้ววันละ 2-3 พันแต่ผมไม่อยากที่จะเอากำไรตรงนั้นผมอยากจะให้คุณตำรวจเพราะคุณตำรวจเนี่ยถูกโฉลกกับผมผมขายคุณตำรวจตอนนี้เลยเข้าใจเปล่านะ 5,000 นะ
โหตำรวจก็ไม่ค่อยจะมีกินเหมือนกันครับตอนนี้เงินเดือนยังไม่
เอาไปว่าคุณตำรวจตอนนี้มีตังค์เท่าไหร่
ในตัวเหรอครับ
ครับ
มีไม่ถึงหมื่นครับผม
ไม่ถึงหมื่นแล้วมันถึงเท่าไหร่แล้วผมเอาครึ่งหนึ่งผมลดราคาเลยสุดๆเลยครับผมนี่คือคุณตำรวจต้องฟังนะมันเป็นหมวกที่พระทหารผ่านศึกไอ้หมวกเนี่ยมันมาจากคุณที่ชื่อว่าไรอันเพราะสมัยก่อนเนี่ยช่วงสงครามโลกตอนนั้นเนี่ยช่วงประมาณช่วงที่เยอรมันกำลังบุกเข้ามาโจมตีกับรัสเซียเขากำลังต่อสู้อย่างเมามันต่อสุดท้ายเนี่ยกองกำลังของเขาเนี่ยประตูของเขาเนี่ยต้องค่อยๆล้มตายไปแล้วต้องมีเจ้าหน้าที่ไปต่อสู้ไปช่วยไอ้เนี่ยไอ้ไรอันคนเนี้ยหมวกนี้เลยมีที่มาที่ว่าชื่อว่า
โอ้อะไรก็ได้
Saving Private Ryan
เมื่อกี้คุณกำลังพูดถึงการต่อสู้กับรัสเซียไม่ใช่เหรอครับ
ครับมันโคจรกัน
ยังไม่สะดวกซื้อตอนนี้ครับผม
<laughs> ถ้าสะดวกตอนนี้ผมลดเลย 2,500
โอ้
<laughs>
ผมยังไม่สะดวกซื้อนะครับผมตอนนี้
โอ้ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะลูกค้ารายต่อไปก็ได้อู้ขาดทุนเลยเนี่ยทำไมวันนี้ขาดทุนวะเนี่ยไม่เอาสิเราไม่อยากขาดทุนเราอยากได้ตังค์โอ้ย อ้าวรถจอดอ่านหนังสือเยอะไหม จอด อันน่าดูท่าทางนิสัยรวย ใส่หูฟังซะด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
โจเซฟครับผมคนละ
โจเซฟเหรอครับ
ใช่ครับผม
อ๋อผมชื่อรอยครับเอ้ยคุณโจเซฟอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะผมรู้สึกว่าผมเนี่ยถูกชะตาคุณ
อะยังไงครับ
ผมคิดว่าผมเจอเสื้อผ้าที่จะใส่ให้ใส่กับคุณแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะทำให้มีออร่าเงินไหลมาเทมาฮะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ขนาดนั้นแหละครับขนาดนี้ด้วยผมเจอสูตรตัวหนึ่งฮะเหมาะสำหรับคุณ นี่ฮะ นี่คือสูตร Smooth Fit นะครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผวนจะเป็นสมิธฟู้ดถ้าเกิดว่าคุณใส่เสื้อตัวนี้แล้วไปค้าขายอาหารผมเชื่อเลยว่ารวย
โอ้การันตีเลยใช่ไหมครับ100%ยังไงก็รวย
มันคุณรู้จักระบบกาชาไหม
รู้จัก
มันยัง ไม่รวยตอนแรกแต่ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะรวย
อ๋อประมาณสัก2-3
ผมไม่ได้หลอก
ปีอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมไม่ได้หลอกลวงผมไม่ได้หลอกลวงผู้บริโภคแต่ใส่แล้วรวยจริงๆ ผมสามารถทำนายอนาคตได้ว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวจะมีเงินเดือนเข้าธนาคารคุณไม่ประเดี๋ยวนี้จริงหรือไม่จริง
อืม อ่าภายใน 10 นาทีใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวมันจะมีเงินเข้าธนาคารคุณแล้วผมบอกเลยสามารถบอกอนาคตได้ว่าคุณสามารถไปรับเงินเบี้ยเลี้ยงคุณได้
โอ้ โอ้คุณสุดยอดสุดยอดคุณลอยนี่ผมไม่คาดคิดมาก่อนเลย
ครับบอกเลยว่าอนาคตของคุณเนี่ยมันจะไม่ได้จบอยู่ที่หลักหน่วยหลักสิบหลักแสนหลักอะไรแต่มันจะจบอยู่ที่หลักล้าน
อืม
ดูผมเป็นตัวอย่างนี้ตอนนี้จบอยู่ที่หลักล้านแล้ว
ครับจริงสิครับโอ้โห
ครับ คุณเห็นหัวผมไหมจบหลักล้านไหมฮะล้าน
โอเคครับ
ผมพูดถูก
โอเคโอเคครับ
เพราะฉะนั้นซื้อเสื้อผมตอนนี้นะครับเป็นเสื้อสูทที่ผมบอกทำมาค้าขายรวย Smooth Fit Smith Food ผมขายตัวนี้ 1,000
เท่าไหร่นะครับ1,000
1,000 <laughs> ครับ
1,000ก่อนที่ผมจะซื้อจะอะไรอย่างเงี้ยผมขอถามอย่างหนึ่งขอเหตุผลดีๆสักสองข้อครับว่าทำไมผมต้องซื้อนอกจากที่คุณบอกมาก่อนหน้าเนี่ยทำไมผมต้องซื้อตัวนี้
หนึ่ง ให้ความอบอุ่นทั้งร่างกายจริงหรือไม่จริง
อืมก็จริงครับใส่สูทก็จริงก็จริงก็ถูก
สองเวลาหนาวคุณต้องใส่อะไร
เสื้อกันหนาวครับ
เห็นไหมครับเสื้อสูทตัวนี้มันมีคำเรียกว่า Heat Tech
อืม
มันเป็นเทคโนโลยีใหม่จาก Unipiccolo
อันนี้ผมไม่เคยได้ยินเลยฮะจากไหนครับ
มันเป็น Unipiccolo ถ้าเกิดสั้นๆคือ Uniqlo
อ๋อโอเค
<laughs>
น่าจะคุ้นๆแบรนด์นี้อยู่
เพราะฉะนั้นคุณใส่เสื้อตัวนี้เชื่อผมรวย
อ่าอืม
คุณว่าไงฮะตอนนี้1,100
อืม 1,000เลยอืม ถ้าผมขอต่อรองคุณได้สัก800ได้ไหมครับ
1,200แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่จ่าย 1,200ถ้าเกิดคุณไม่จ่าย 1,200เอางี้ คุณจ่าย 1,100ผมแถมเลย อันนี้มีข้าวเอาข้าวผัดด้วยอ่ะแล้วก็มีกระเป๋าด้วยอ่ะ
โอ้โห สุดคุ้มจริงครับมีของแถมด้วยครั้งแรกจะ
มีของแถม
สุดแล้วมีของแถมด้วย
มีของแถมครับมีของแถมร้านผมนี่ต้องแบบว่าให้คนรู้จัก Roy Eli คนทำมาค้าขายผมมีความฝันผมอยากจะเป็นคนรวยนะครับธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจรวยพันล้านแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้คุณว่ายังไง
เป็น goal ที่ ambition มากครับก็
ครับผม
โอเคสุดท้าย final offer หมดเลย1,100
โอเค ครับผม1,100
1,100ครับผมโอเคไหม
คุณให้100อ่ะงั้นผมก็แถมอีกคุณได้ยินไหมขาดทุนคือกำไร
อ่าใช่ครับขาดทุนคือกำไร
ครับผม เอาตอนนี้เอากำไรผมไม่ได้กำไรอะไรจากคุณเลยอันนี้พูดตรงๆเลยแบบ sincerity นะ
โอ้
ผมไม่ได้กำไรเลยนะ service charge นี่ผมก็ได้โดนมาแล้ว300
โอ้เยอะเยอะอยู่นะครับ
รถชนอีก
โอ้ ไปทำอะไรมาให้เราชนหน่อยครับนะ
<laughs> ก็ขับมาหาลูกค้าแล้วครับ
โอ้โห
<laughs>
โอ้โหตายแล้วคุณ
ครับ1,100นี่นอนๆแล้วเนี่ยกำไรผมไม่ค่อยได้นะ300ไปจ่ายค่าซ่อมอีก300จ่ายค่าโรงพยาบาลอีก300เนี่ยต้องจ่ายสมกรค่าเอาเสื้อเข้ามาเนี่ย
อืมถือว่าเสนอผมได้แบบมัดมือเลยตอนนี้ก็คือโอเค
ครับเห็นไหม
มัน
เราชอบของแถมมันทุกคนชอบของแถมหมดจริงไม่จริง
จริงครับอันนี้จริงผมไม่เถียงเขาอันนี้จริงจริงจริง
ครับ ถ้างั้นผมใจผมเชื่อคุณนี่เลยฮะเสื้อ Smith Food Smooth Fit
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวผมขอลองขอทดลองใส่
เอาเลยฮะอันนี้เลยฮะหมวกด้วยครับ
อืม
เป็นไงบ้า
เว้ย อืม
คุณนี่
อืม
ไม่ได้เพียงแค่น่าจะเป็นโอ้โหนักทำมาธุรกิจค้าขายแต่ว่าเป็นแฟชั่นโชว์ไปเดินแฟชั่นโชว์ยังย่อมได้
โอ้โห คือแบบใส่อย่างงี้คือสาวสาวๆก็หาผมแน่นอนครับอย่างเงี้ยโอ้โห
ครับผมผมแถมไปด้วยเลยเนี่ยผมขาดทุนละ
โอ้โห
แว่นฮะ
โอ้โห จะครบแล้วนะ
รองเท้าด้วยเนี่ยรองเท้าเนี่ยผมซื้อมาคู่ละ699
โอ้ตาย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 
ผมได้กำไรไหมผมไม่ได้
เอาไว้อย่างงี้คุณรอยใช่ไหม
ครับผม
โอเคครับถือว่าเป็นการเสนอผมที่ผมพูดไปเรียกว่าไงอ่ะผมชอบมาก
ครับผม
ผมขอโอนให้คุณผมไม่บอกจำนวนแล้วกันเป็นหนึ่งนะ
โอ้
เออ
ผมครับ โจเซฟอาเลน
โอเคถือว่าช่วยๆกันครับอันนี้เนาะ
โว้ โอ้ยขอบคุณมากครับโอ้
เข้าใจคนทำธุรกิจ
โห ผมไม่รู้จะขอบคุณยังไง
โอ้โอ้ไม่เป็นไรครับ <laughs> ไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs>
ลุกขึ้นมาโอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็น
ผมพี่
ลุกขึ้นมาแต่โอเคครับลุกขึ้นโอเค
ผมมีตังค์ไปจ่ายค่าซ่อมรถแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวนี้ช่างเขาเก็บแพงขนาดเอ้ยไม่ใช่ดิซ่อมบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เปล่าครับผมขับรถไม่รู้ตามดูตามมาตาเรือชนเอง
เอาแต่แล้วเขาให้ดูถนนเนี่ยครับไม่ดูตามม้าตาเรือ
ขอบคุณมากนะครับคุณโจเซฟ ยังไงอันนี้ผมให้เบอร์ไว้เผื่อคุณอยากจะทำมาค้าขายกับผมในอนาคต
ได้ โอเคได้ครับแต่เออผมมีอย่างหนึ่งจะเสนอคุณถ้าคุณมีเพชรที่อยากจะเจียผมรับเจียนะ
เฮ้ยโอ้เพชรเหรอครับ
สนใจไหมครับคือปกติคนเนี่ยเขาจะคิดแบบว่าเจียครั้งละ2,000 2,500ผมคิดแค่พันเดียวพอ
เอางี้ผมขายคุณตอนนี้เลยเพชรผมไม่มีผมมีแร่
แร่
10 ก้อน มันขึ้นต้นด้วยแร่เหมือนกัน
อืมถ้าแร่ตอนนี้ผมยังไม่สนใจเท่าไหร่ตอนนี้แต่ถ้ามีเพชรอย่างที่ผมบอกผมรับเจียให้ได้ให้เป็นเพชรงามได้
<laughs>
ใช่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 
แสดงว่า คุณนี่น่าจะรวยพอสมควรคุณโจเซฟ
ไม่เลยครับผมไม่รวย
ไม่ฮะคุณรวยน้ำใจ
ผมก็ เรื่อยๆครับ ไม่ครับผมเข้าใจเพราะว่าหลายๆคนเขาก็แบบลำบากกว่าจะทำนู่นทำนี่ได้ผมก็เข้าใจผมเคยอยู่จุดนั้นมาก่อนเหมือนกัน
โอ้ขอบคุณครับวันหนึ่งที่ผมประสบความสำเร็จผมจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้คุณโจเซฟ
โอ้ได้เลยครับได้เลย
ขอบคุณครับ
ยังไงผมก็ขอให้โชคดีครับกับเดินเส้นทางที่คุณกำลังเดินเนี่ยตอนนี้
ได้ครับมันอาจจะลำบากนิดนึง
กันมาไหลมากันมาไหลมา
ครับผมขอบคุณครับคุณโจเซฟ
ครับโชคดีคุณลอย
กูไม่ได้กำไรเลย ยังไม่เกินยังไม่ได้ในสิ่งที่เราเสียไปเลยโถ่คนที่ใจปล้ำและป่าที่สุดมีแต่โรงพยาบาล hospital นั้นเท่านั้นมีทางเดียว ไปขายกับหมอหมอเขารวย อย่าบอกนะว่า รถคันนั้นคันข้างหน้าของเรา คือรถของคุณโจเซฟอาเลน ได้เวลาทำมาหากินเฮงเฮงเฮงรวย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 ระหว่างจะไปทำมาหากินเปิดแอปดูก่อนสลากกินแบ่งรัฐบาลตรวจลอตเตอรี่ออนไลน์เลขท้าย2ตัว73 73เลขท้าย2ตัวเงินรางวัล648384ไม่ถูกกับเขาเลยถูกหรือเปล่าไม่รู้ ดูหวยไม่ชำนาญซื้อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ชำนาญเองสวัสดีครับเป็นไงฮะกินอะไรครับเนี่ยหวยกินผมเชื่อใน ความกาชา Math dot random มา ของพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ลองมาเปิดดู ต้องมีสัก อันแหละที่ถูก ล็อกหวยบอกว่าจะมาหวังรวยทางลัดแบบนี้ไม่ได้หรอกได้แต่เพ้อฝันหวยยังไม่ได้ถูกเพ้อฝันซะแล้วเราก็ยังไม่ได้มีบ้านนอนกับเขาเลย ดูสิแอป Property เช่าเดือนละ50 50 Miller Park เดือนละ 1,400 อะไรนะหัวสมองผมบอกขายลอตเตอรี่ <laughs> ลอตเตอรี่ที่ซื้อมาราคา25เราขายไหมราคาแถวๆประเทศเพื่อนบ้านอันละ80แล้วก็ไปขายว่าถูกแน่นอนแล้วถ้าไม่ถูกผมก็เรียบร้อยโดนล่าบ้าหรือเปล่า ได้เวลาอันแน่ฮัสแน่เห็นละฮัสแน่ฮัสแน่โอ้ยฮัสแน่ฮัสแน่โอ้ยโอ้ยเหยื่อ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 โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงอ้าวคุณผู้จัดการ
ครับผม
ฝากซ่อมรถหน่อยครับ
อ๋อซ่อมรถใช่ไหม
ครับผมโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเยอะเลยแหมใส่มาสคอตกล้วยด้วยโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ คุณผมสัมผัสได้เลยผมเห็นความรวยมาจากคุณกลิ่นคนรวยกลิ่นความเจริญเนี่ยใกล้คุณมาก
รถสีดำของใครฮะ
อ๋อรถผมครับ
อ่า
ครับผม
เดี๋ยวผมซ่อมให้นะฮะ
เอาขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคืออย่างงี้ฮะผมสัมผัสได้ถ้าเกิดว่าคุณซื้อของของผมจากผมไปเนี่ยผมรู้เลยว่าคุณจะรวยแน่นอนฮะ
มันของที่คุณขายนี่มันคืออะไรเหรอครับ
หวยฮะ
โอ้หวย
ผมขายหวย
ใบเท่าไหร่ครับ
ใบละ80เหมือนประเทศเพื่อนบ้านเลย
80
ครับผมแต่บอกเลยว่าเลขเด็ด
เลขเด็ดมีเลขอะไรบ้าง
ครับผม เลขเด็ดเอานี้ผมขอเลขในใจของคุณแล้วกัน
อยากได้เลข69อ่ะมีไหม
69 69มีเลข 6แต่9คุณเอาไปบวกเอา
ใช่ เลขหก อ่า เลขหกนี่อยู่นี่เลขท้ายหรือเลขหน้า
เลขหน้าฮะ640ผมให้คุณตอนนี้เลย640753
0753
เอาไหม
โอ้น่าสนใจครับน่าสนใจ ใบหนึ่งก็ได้ครับใบหนึ่งใบหนึ่ง
ใหม่หนึ่งนะครับ80ครับผม
ครูสักครู่หยิบเป๋าตังค์มาหนึ่ง อันนี้
โอ้ย80ทำไมขายง่ายกว่าเสื้ออีกวะ
ขอบคุณใช้บริการครับผม
โอ้ขอบคุณครับอันนี้ฮะนี่ฮะมีอีกเลขหนึ่งอันนี้เลขสวยอยู่เหมือนกัน
อ่ะ
92ตัว
92ตัว
ครับผม
อืม
994
994อืมขอคนนึงนะผมขอเปิดดูปาร์ตี้ลิสต์แป๊บนึงนะว่าผมได้จดไว้หรือเปล่าเลขนี้
994
994อ่ะ
ครับผมก้าวหน้าก้าวไกลเจริญแน่นอน
โอ้โอ้ทางงั้นขอใบหนึ่งงั้นขออีกใบ
ครับผมแต่ใบนี้เนี่ยมันหายากเพราะว่ามันเลข99นะฮะมันอาจจะต้องใช้เงินนิดนึง
อ๋อ เท่าไหร่ครับใบเท่าไหร่
ผมคิดเลย200ถ้วน
200เหรอต่อ150ได้เปล่าอ่ะ
150ป่ะ150อ่ะ
โอเค
<laughs> นี่ฮะ29ก้าวหน้าก้าวไกลเจริญแน่นอน
นี่ครับผมแง่
ครับผม
งี้ดิค่อยค่อยคุยกันง่ายหน่อย
อีกอันหนึ่ง3เลขแบบโอ้โหเลขสวยมากอันนี้มาเป็นแบบว่าถ้าเกิดว่าคนนี่ถ้ามองจะแบบมองเป็นทุเรศก็ได้แต่ผมคิดว่ามันเป็นเลขตองที่คล้ายๆเลขตองเลย8 8 8
88
8 8 8 8 8 3ตัว
อันนี้ผมไม่ค่อยอันนั้นสิเลขนี้ผมไม่ค่อยโอเคอ่ะ
เอาละไม่ชอบเลข88แล้วฮะ
ใช่ใช่ใช่
แล้ว คุณเคยฟังเพลงดาจิมไหม
เพลงไม่เคยครับ
704
704
แต่อันนี้ข้างๆห้องดาจิมเขาหน่อยอันนี้706ถัดมาอีก2ห้อง
โอ้เอย
เลขนี้อาถรรพ์หน่อยนะครับ แต่ผมขายคุณตอนนี้เลย90
70ได้เปล่าถ้าเป็นเลขอาถรรพ์อะ
เอา75แล้วกันฮะ75ขาดตัว
โอเคได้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 
โอเค <laughs> นี่ครับ
นี่ครับผม
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้ถูกนะครับขอให้เจริญเจริญครับผม
ไม่เป็นไรครับ ครับผมเช่นนั้นครับผม
หรือว่าเวนี้คือเวของเราขายลอตเตอรี่ มันขายมันออกไวกว่ามันออกไวกว่าเสื้ออีกนะมันเก่งกำไรเนี่ยจาก25มันไวเหลือเกินขายหวยออนไลน์ดูท่าทางเจ้าของรถหรือเปล่าเนี่ยหรือว่า เราให้เขาไปเขาถูกประมาณล้านหนึ่ง เอ้ย คิดถูกคิดผิดขายลอตเตอรี่เขาเนี่ย แล้วถูกล้านหนึ่งอะ